อ่ะโอเคโทษทีครับภาคินถามใหม่เมื่อกี้นี้โทษที
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ได้ยินแล้วครับเอาเลย
สั้นๆก็คือว่าสมมุติว่าบริษัท A เนี่ย A B C เนี่ยเขามีความสามารถในการต่อรองที่ต่างกัน เช่นบริษัท A เนี่ยเขา ลืมเลย บริษัท A อ่ะเขามีโน้ตฮาวในเรื่องที่จะนำมาประมูลมากๆ ส่วนบริษัท B เนี่ยเขาเป็น authorize ในการนำสินค้านั้นเข้ามาขาย ส่วนบริษัท C เนี่ยเราให้สมมุติว่าเขาสามารถจัดการค่าแรงได้ถูกกว่าบริษัทอื่นมากๆ ส่วนเราเป็นบริษัท D Dog เนี่ยครับ แล้วเราก็ประมูลแล้วก็คิดเลขอย่างเงี้ยที่อาจารย์สอนมาตามปกติอะแต่พอในความเป็นจริงแล้วอะอัตราต่อรองของผู้รับเหมา A B C มันมีความต่างกันนะครับ เราจะแปลค่าพวกเนี้ยมาเป็นตัวเลขยังไงในการคำนวณหรือว่าต้องใช้ความเก่าของประสบการณ์อย่างเดียว
อ่ะโอเค อาจารย์ถ้าอาจารย์ตอบไม่ตรงคำถามก็บอกเนี่ยครับ สมมุตินะสมมุติว่าบริษัทเราเป็นบริษัท D-Dog ถูกไหม บริษัท A สมมุติเราบอกว่าบริษัท C มีความสามารถในเรื่องของ ความเชี่ยวชาญในการทำงานทำให้ลดต้นทุนเขาสูงต้นทุนเขาสามารถลดต้นทุนได้ถูกไหม ที่เราบอกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าบริษัท C เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญ ในการทำงาน สิ่งที่มันจะสะท้อน ตั้งแต่ราคาที่เขาแข่งกับเราในโครงการในอดีตแล้ว เข้าใจที่อาจารย์พูดไหม ถ้าบริษัท C มันเชี่ยวชาญจริงมันลดต้นทุนได้จริง เราจะเห็นเลยว่าราคาที่เขาเสนอในโครงการอดีตมันจะต่ำกว่าเราเสมอ เข้าใจไหมครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
แต่บางทีในบางกรณีเนี่ยราคาตลาดอ่ะมันถูกตีไว้ตายตัวมากๆแล้วอะครับเขาจะกำหนดราคาสูงราคาต่ำก็ได้เขาแค่กำหนดราคาสูงเพราะเขาแค่ต้องการให้กำไรของเขาสูงนะครับ
ราคาตลาดกำหนดไว้ตายตัวมากๆอาจารย์อาจจะไม่เข้าใจความหมายที่เราพูดนะ แต่สิ่งที่อาจารย์กำลังพยายามสื่อสารก็คือ วิธีการลักษณะนี้เนี่ย สมมุติถ้ามันอยู่เขาเรียกว่าเป็นเคสของกรณีปกติ เคสของกรณีปกติคือพูดง่ายๆคือถ้าบริษัท C เนี่ยเขาสามารถที่จะลดต้นทุนและทำงานได้มีประสิทธิภาพกว่าบริษัทของเราซึ่งเป็นบริษัท D-Dog สิ่งที่มันสะท้อนก็คือมันจะสะท้อนจากข้อมูลโครงการในอดีตที่ผ่านมามันจะเป็น pattern พูดง่ายๆคือถ้าไอ C มันเก่งกว่าเราทุกๆโครงการหรือเกือบทุกโครงการในอดีตเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่จะต่ำกว่าเราในทุกโครงการ แต่แน่นอนว่าคำว่าแนวโน้มแปลว่าอะไรคำว่าแนวโน้มไม่ได้แปลว่าเขาจะถูกกว่าเราทุกโครงการหรอกทุกโครงการมันจะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกัน แต่ไอ้สถิติตรงนี้เนี่ยมันเป็นการวัดเขาเรียกว่าเป็นการเอาแนวโน้มสถิติในอดีตมาช่วยประเมินความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถามว่ามันเป๊ะไหม 100% มันไม่เป๊ะหรอกครับเหมือนที่เราเข้าใจแต่ละโครงการมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน เข้าใจไหม มันถึงเรียกว่าเป็นลักษณะของความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้น
ครับ
โดยที่ความน่าจะเป็นนี้เนี่ยมันเกิดอยู่บน pattern ของข้อมูลสถิติในอดีตที่มันเปรียบเทียบกันระหว่างราคาของเราเทียบกับราคาของเขา เข้าใจที่อาจารย์พูดไหมเอ่ย
ครับครับ
มันไม่การันตี 100% มันไม่มีทางการันตีถ้ามันการันตีผมรวยไปแล้ว ถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือ สมมตินะถ้าบริษัท C โครงการแรกๆ5 6 6 โครงการแรกเขาบริหารโดยผู้จัดการคนหนึ่ง นะครับอีก7โครงการที่7ถึง12ถูกบริหารโดยผู้จัดการอีกคนหนึ่ง ผู้จัดการ2คนนี้อาจจะมีความเก่งหรือความเชี่ยวชาญที่ไม่เหมือนกัน นั่นแปลว่าข้อมูลสถิติตรงนี้เนี่ยมันถูกบิดเบือนหรือถูกทำให้ผิดเพี้ยนเนื่องจาก condition ไม่เหมือนกัน เราเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดไหม เพราะนั้นในการวิเคราะห์ถ้าเราจะวิเคราะห์จริงๆสมมุติว่า6โครงการแรกมันโดยทำโดยไอ้เจ้านายหรือผู้จัดการคนเก่าที่มันออกไปแล้ว
ครับ
อีก5โครงการที่เหลือเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังแข่งกับเราอยู่ เราจะไม่เอาข้อมูลอันเก่าแค่6โครงการแรกมาวิเคราะห์แล้วเพราะว่าเขาเรียกว่า พอมันเปลี่ยนมือประสิทธิภาพในการทำงานมันก็เปลี่ยนไป pattern หรือวิธีการมันก็เปลี่ยนไป เพราะนั้นเราจะเอาเฉพาะข้อมูลที่เขาเรียกว่า มันอยู่ในสถานะที่มันเทียบเคียงปัจจุบันมาใช้ในการวิเคราะห์ ได้ไหมครับถามว่าถ้าเกิดรายละเอียดของโครงการลักษณะของโครงการมันเปลี่ยนไปเช่น โครงการ12โครงการที่เราบอกว่าผู้รับเหมา B เป็นผู้นำเข้าเขาเรียกว่าวัสดุจากต่างประเทศสมมติ ผู้รับเหมา B เป็นผู้นำเข้าวัสดุจากต่างประเทศ ปรากฏว่าไอ้โครงการ12โครงการที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้วัสดุแค่นิดเดียว แต่ไอ้โครงการที่เรากำลังจะประมูลเนี่ยมันใช้วัสดุเยอะมากๆผลที่ตามมาคืออะไรผลที่ตามมาคือ B ก็มีโอกาสจะได้เปรียบมากขึ้นในโครงการที่เราจะแข่งนี้ถามว่า pattern ของ B ออกมาจะเหมือนกับโครงการในอดีตไหมที่ใช้สัดส่วนวัสดุน้อยมากเทียบกับโครงการใหม่ที่ใช้สัดส่วนวัสดุเยอะ
ไม่ครับ
มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งที่เราพูดตรงนี้มันไม่ได้แปลมันไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณทำตรงนี้แล้วคุณจะชนะ มันถึงเรียกว่าเป็นความน่าจะเป็นที่คุณจะชนะ
ทั้งที่แรงไม่ได้แรงมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ
เข้าใจไหมครับ มันเป็นความน่าจะเป็นที่เราจะชนะ
ครับ G อาจจะกลายเป็น 1.5 มิล
โดยที่เราข้อมูลจาก
นะฮะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเลย total 1.5 มิล
สถิติ หรือ pattern ในอดีตมาวิเคราะห์
แล้วก็ elastic elastic ก็คือ 0.5 มิลตอนแรก ก็จะเกิด creep deformation ขึ้น1มิล
นี่ เมื่อกี้อาจารย์เปิด PowerPoint มีใครเห็นไหม
แสดงว่าเกิด การ หดตัวเนื่องจากปรากฏการณ์ creep
ไม่นะ เมื่อกี้ผมกดที่ PowerPoint อยู่ไม่มีใครเห็นแล้วผมไม่ได้แชร์หรอก โอเค โอเคเพราะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกมันคือ probability ไม่การันตี 100% เราเอาข้อมูลสถิติ pattern ในอดีต มาช่วยในการวิเคราะห์ว่าเราควรจะยื่นเสนอที่ราคาเท่าไหร่ นะครับเพื่อให้มีโอกาสชนะการประมูลและเพื่อให้มีโอกาสที่จะกำไรด้วย แต่สิ่งที่พาคินถามมาเมื่อกี้ถูกต้องเลยว่าในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ตรงไปตรงมาเหมือนที่อาจารย์พูดถึงตรงนี้ ใช่ถูกต้องเลยครับ นั้นมันเป็นวิธีการที่นำมาช่วยแต่มันไม่การันตี
ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับ เพราะนั้น เราจำหลักการเอาไว้ทดไว้ในฐานที่เข้าใจ เวลาที่เราไปใช้งานจริงเราก็เลือกอย่างน้อยเราเข้าใจ common sense ที่สิ่งที่มันเกิด เราเข้าใจวิธีการคำนวณเราเข้าใจหลักการของป๊อปเราพอจะเดาได้ว่า ถ้าเราเห็นข้อมูลตรงนี้เราพอจะเดาได้ว่าไอ้บริษัทเนี้ยที่มาแข่งกับเราเนี่ยจากสถิติที่ผ่านมามันจะยื่นประมาณแนวโน้มประมาณ ถ้าเรายื่นที่ต้นทุนเราเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั้นสิ่งที่เราได้มาตรงนี้คืออะไรเมื่อกี้นี้อาจารย์ย้อนไป นะครับอาจารย์บอกว่าในการประมูลลักษณะนี้ ตามหลักทฤษฎีเนี่ยเราจะประมูลที่ เราจะยื่นเสนอราคาที่ทำให้ expected profit สูงสุด นะครับ เราจะยื่นเสนอราคาที่ expected profit สูงที่สุด เมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วว่า expected profit ก็คือ profit ก็คือกำไร คูณด้วย probability to win ถามว่าแล้วสิ่งที่อาจารย์หมายถึงอะไร นะครับ นั้นถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูตรงนี้ นะครับถ้าย้อนกลับไปดู เรายื่นเสนอราคาสมมติเรายื่นเสนอราคาที่ 1.05 เท่าของต้นทุนของเรา นั่นแปลว่าเรากำไรเท่าไหร่ เรากำไร 5 นั้นตรงนี้ก็คือ profit ถูกไหมครับเรากำไร 5% ถ้าเกิดเรายื่นที่ 1.05 เท่าของต้นทุน นั่นแปลว่าเรากำไร 5% แล้วอะไรคือ probability to win probability to win 3 บริษัทคือตรงนี้ เพราะฉะนั้น expected profit ก็คือ 5 ถ้าเกิดผมยื่นที่ 1.05 เท่าของต้นทุน expected profit ของผมก็คือ 5% ก็คือกำไร คูณด้วย winning probability ก็คือ 4.44% ใช่ไหมครับ ฉะนั้น ในการประมูลตรงนี้ นะครับ อาจารย์คำนวณ expected profit ในการแข่งกับทั้ง 3 บริษัท ตรงนี้ก็คือกำไร นะครับกำไรที่เกิดขึ้นคูณด้วย winning probability probability to win นะครับ ได้ออกมาเป็นตรงนี้คือกำไรคาดการณ์หรือว่า expected profit นั้นในกรณีนี้นะครับในกรณีที่เราแข่งกับผู้เหมา A B และ C นะครับถ้าเกิดเราแข่งกับ A B และ C พร้อมกันนะครับเราควรจะยื่นประมูลงานที่ราคาเป็นกี่เท่าของต้นทุนของเรา เราควรจะยื่นที่ 1.025 เท่าของราคาต้นทุนเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นราคาซึ่งทำให้เราได้ expected profit สูงที่สุด แน่นอนเราจะไม่ยื่นที่เราขาดทุน ถ้าเกิดเราขาดทุน expected profit ของเราคือขาดทุน แปลว่าคุณจะยื่นประมูลมาทำไมทำแล้วขาดทุน นะครับ ถ้าเกิดเรายื่นเสนอราคาที่เราได้กำไรสูงขึ้น พอกำไรสูงขึ้นตรงนี้ปุ๊บถ้าคุณดูเรื่องของ winning probability เปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เราชนะนะครับ มันน้อยลง ผลที่เกิดขึ้นคือ expected profit ของเรามันก็ต่ำลง นั้นในเคสนี้นะครับ ถ้าเราแข่งกับผู้รับเหมา A พร้อมกัน A B C พร้อมกันทั้ง 3 ราย เราควรจะยื่นเสนอราคาที่ 1.025 เท่าของต้นทุนของเราทำให้เราได้ expected profit โครงการนี้เท่ากับ 0.5% ทันไหมครับ ทันไหมครับ ถามคืออาจารย์ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แข่งกับ3ราย ถ้าเกิดผมแข่งกับ A คนเดียวล่ะ ผมควรยื่นเสนอราคาที่เท่าไหร่ นะครับถ้าเกิดคุณแข่งกับผู้รับเหมา A คนเดียวคำถามคือถ้าคุณแข่งกับ A คนเดียว คุณควรยื่นเสนอราคาที่เท่าไหร่ครับ คุณว่า คุณควรยื่นเสนอราคาที่เท่าไหร่ ถ้าแข่งกับ A คนเดียว นั้นคุณก็ดูตรงนี้ คอลัมน์ตรงนี้เนี่ยมันคือ expected profit นะครับของผู้รับเหมา ของที่เราแข่งกับผู้รับเหมา A B และ C ผู้รับเหมา A คนเดียว นั้นคอลัมน์ตรงนี้คือ expected profit ที่เราแข่งกับ A คนเดียว เพราะนั้นถ้าเกิดเราแข่ง A คนเดียวเราควรยื่นประมูลที่ 1.025 ถึง 1.75 เท่าคุณจะยื่นที่ราคาที่ไหนก็ได้นะครับ ของราคาที่คุณประมูล นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้ expected profit ในการแข่งกับ A สูงที่สุด เหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณแข่งกับ B คนเดียว นะครับถ้าคุณแข่งกับ B คนเดียว คุณควรจะยื่นเสนอราคาที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะยื่นเสนอราคาที่ 1.05 หรือ 1.1 เท่า ยื่นราคาเท่าไหร่นะครับผมจะเสนอราคาที่ 1.05 หรือ 1.1 เท่าของราคาต้นทุนของเรา นะครับ เพราะว่ามันทำให้ผมได้ expected profit สูงที่สุด ถ้าผมแข่งกับ C แค่คนเดียว เข้าใจไหมครับตรงนี้พวกคุณเข้าใจ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรถามไหมครับ
อาจารย์ขออนุญาตครับผมว่าผมเสริมเมื่อกี้ที่น้องถามได้ คืออย่างที่น้องถามคือถ้าแต่ละกรณีของบริษัทแต่ละบริษัทมันมีความเชี่ยวชาญที่ต่างกันนะครับบางตัวใน TOR ของ การประมูลเขาจะกำหนดมาเลยว่า เขาจะกำหนดการให้คะแนนมาเลยว่าใน ประสบการณ์ของแต่ละบริษัทที่เคยให้มาถ้าเคยทำได้ขนาดนี้ตามสัญญาจะได้กี่คะแนนแบ่งสัดส่วน ถ้ายังไงผมเดี๋ยวผมโยน TOR บางตัวให้น้องลองไปเปิดดูอีกทีนึงก็ได้ครับ
คือจะอันนั้นก็เป็นรายละเอียดที่มันปลีกย่อยเพิ่มละ คือลักษณะของการแข่งขันบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าบางทีในการประมูลงานในบางสัญญา นะครับเขาไม่ดูที่ราคาอย่างเดียวก็มี เขาดูที่คุณสมบัติ เขาเรียกว่าคุณสมบัติทางเทคนิคควบคู่กับคุณสมบัติด้านราคา ดูคุณสมบัติทางเทคนิคควบคู่กับราคาไม่คุณสมบัติด้านราคาดูคุณสมบัติทางเทคนิคควบคู่กับราคา บางทีเขาอาจจะบอกว่าให้คะแนนคุณสมบัติทางเทคนิค 50% ให้คะแนนให้เวทด้านราคา 50% นั่นแปลว่าเขาจะมาให้มีการให้คะแนนคุณสมบัติทางเทคนิคก่อน 50% ว่าสมมติมีพวกเรา3รายเข้ามาประมูล ใน 50% ทางเทคนิคแต่ละบริษัทได้กี่คะแนน เสร็จแล้วก็ไปดูที่ราคาอีก 50% ว่าในการเสนอราคามาใครเสนอราคาสูงต่ำแค่ไหน แล้วเอาคะแนน2ส่วนนั้นมาบวกกันใครได้คะแนนรวมสูงสุด2เท่าสูงสุด ก็ชนะการประมูล อันนั้นเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยละหรือในบางสัญญาที่มีการประมูลงานเขามีการกำหนดคุณสมบัติขั้นต่ำออกมานะครับเช่น บริษัท A เขาบอกว่าอาจจะบอกว่า เขาอาจจะบอกว่าบริษัทที่จะสามารถเข้าร่วมประมูลได้จะต้องมี เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์บางอย่างเท่านั้น อันนั้นเป็นลักษณะของการ pre-qualification คือแปลว่าถ้าเกิดบริษัทคุณนะครับไม่เป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ของวัสดุที่จะใช้ในโครงการก่อสร้างนี้คุณไม่มีสิทธิ์เข้าประมูล อันนั้นเป็นรายละเอียดที่มันปลีกย่อยจริงๆแล้ว ในชีวิตจริงเนี่ยเรื่องของการประมูลงานมันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ รายละเอียดสัญญารายละเอียดของแต่ละหน่วยงานที่ทำการประมูลก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน นะครับแต่สิ่งที่เราคุยกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทาง วิธีการทางสถิตินะครับที่ใช้ในการวิเคราะห์เรื่องของในแง่ของการแข่งขันด้านราคาเท่านั้น เราไม่ได้เอาเรื่องของการแข่งขันในเชิงเทคนิคมาพิจารณาด้วยณจุดนี้นะครับแต่ของจริงแน่นอนมันมีการแข่งขันด้านเทคนิคที่มาพิจารณาควบคู่กับการแข่งขันด้านราคาด้วย โอเคนะครับก็เหมือนที่พี่นายว่าถ้าไงนายมีข้อมูลอะไรก็ลองส่งให้น้องดูเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ อ่ะโอเค ใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรจะถามอาจารย์เพิ่มไหมครับในส่วนของเรื่องของการประมูลงาน ไม่ผมเหนื่อยตั้งแต่ตอน อ่ะถามอะไรไหมเอ่ย เงียบไปละ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูรายละเอียดนิดนึงนะ ที่บอกสัญญา นอกจากเรื่องของการประมูลงานแล้วนะครับ แล้วนี้เรามาดูเรื่องของสัญญากันต่อ แป๊บนะครับอาจารย์เปิดสัญญา โอเค เมื่อกี้เราคุยเรื่องของ delivery approach นะครับรูปแบบการดำเนินโครงการเป็นยังไง นะครับวิธีการในการจัดหาผู้รับเหมาในการก่อสร้างมันมีรายละเอียดเป็นยังไง นะครับเราคุยกันเรื่องของ การนำสถิติมาช่วยใช้คำว่าช่วยในการประมูลงานนะครับมันไม่การันตีอาจารย์ย้ำนะครับมาช่วยประมูลงานมันมีหลักการในการวิเคราะห์ยังไง นะครับอันนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ รูปแบบของสัญญาก่อสร้างว่าสัญญาก่อสร้างจริงๆแล้วเนี่ยมัน มีกี่แบบกี่ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้สัญญาก่อสร้างเนี่ยของจริงเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับมันมีรายละเอียดที่มันมีเป็นสิบๆรูปแบบ แต่สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันในคลาสนี้ก็คือมันเป็นรูปแบบหลักๆนะครับที่เขาใช้ เรื่องของสัญญาก่อสร้างนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบหลักๆมันจะแบ่งออกเป็นลักษณะของ4รูปแบบหลักก็คือเป็นสัญญาแบบเหมารวมหรือว่า lump sum contract นะครับซึ่งคำว่า lump sum contract นะครับแปลว่าเหมารวมทั้งโครงการเลยเช่นผมจะสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับถ้าเกิดผมใช้เป็นสัญญาแบบ lump sum contract ก็คือเหมาเลยว่าในการก่อสร้างผู้เหมาเป็นผู้จัดหาวัสดุผู้เหมาเป็นผู้จัดหาค่าแรงนะครับและเครื่องจักรทั้งหมดดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จตามแบบเลยเนี่ยเหมาเลยกี่บาท นะครับก็คือเป็นสัญญาแบบเหมารวมทั้งโครงการเลยทั้งค่าของค่าแรงค่าวัสดุค่าเครื่องจักรต่างๆเหมารวมอยู่กี่บาท นะครับเราเรียกลักษณะของ lump sum contract นะครับ สัญญาแบบที่2นะครับเป็นลักษณะของสัญญาแบบราคาต่อหน่วยเรียกลักษณะของ unit price contract unit price contract ก็คือ เรา เรียกว่าเราจะจ่ายเงินนะครับตามปริมาณงานที่เขาทำจริง นะครับโดยจะเอาปริมาณงานที่ทำจริง คูณด้วยราคาต่อหน่วยที่ผู้รับเหมาเสนอราคา นะครับไม่เหมือนกันนะครับ lump sum contract ถ้าเกิดเราจ้างเขา5ล้านทั้งโครงการ ไม่ว่าเขาจะทำงานมากทำงานน้อย ถ้าเกิดเขาทำงานเสร็จตามแบบที่เรากำหนดเราจ่ายเงินเขา5ล้าน นั่นคือ lump sum contract แต่ลักษณะถ้าเป็น unit price contract นะครับเราจะจ่ายเงินตามปริมาณงานที่เขาทำจริง เช่น ถ้าเกิดถึงเวลาเขาทำจริงเขาขุดดินไปทั้งหมด100คิว นะครับ ตอนที่เขาเสนอราคาบอกว่าเสนอราคามาคิวละ50บาท นั่นแปลว่าเวลาจ่ายเงินเอาปริมาณงานที่ทำจริงคือ100คิวคูณด้วยราคาต่อหน่วยตอนที่เสนอมาคือ50บาท100คูณ50ก็คือ5,000นะครับ นั่นคือเป็นลักษณะของสัญญาแบบราคาต่อหน่วย เดี๋ยวดูลงรายละเอียดทีนึงนะครับ สัญญาแบบที่3นะครับเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ cost plus fixed fee cost plus fixed fee คืออะไร cost plus fixed fee คือเป็นสัญญาแบบที่เจ้าของงานหรือ owner จะจ่าย cost หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง ในโครงการก่อสร้างทั้งหมดว่าจะเป็นค่าของค่าแรง นะครับ โดยที่ plus fixed fee ก็คือ โดยที่จะมีการตกลงกันไว้ล่วงหน้าว่าในโครงการนี้จะจ่าย fixed fee หรือจ่ายค่าดำเนินการ พูดง่ายๆคือจ่ายกำไรให้กับผู้รับเหมาเท่าไหร่ ภาษาชาวบ้านนั่นก็คือสัญญาแบบนี้คือเจ้าของงานจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงในโครงการก่อสร้างทั้งหมด นะครับ ค่าของค่าแรงต่างๆ บวกกับ fixed fee ก็คือเรื่องของ fee ก็คือค่าธรรมเนียม หรือจะเรียกว่ากำไรหรือค่าดำเนินการที่มีการตกลงกับผู้รับเหมาล่วงหน้าผู้รับเหมาล่วงหน้า เช่น สมมติว่าผม จะก่อสร้างบ้านผม ผมอาจจะตกลงผู้รับเหมาไว้ว่าโอเค บ้านหลังนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายค่าวัสดุค่าแรงเองทั้งหมดนะครับ บวกกับกำไรอีก500,000ที่จะให้กับผู้รับเหมา นั่นแปลว่าผู้รับเหมาจะไม่จ่ายอะไรเลยทำงานให้ผมไม่เสร็จ ผมจ่ายค่าของค่าแรงให้หมดนะครับ แล้วเมื่อโครงการเสร็จผมจ่ายกำไรให้กับผู้รับเหมาอีก500,000นั่นคือตัว fixed fee ที่มีการตกลงไว้ล่วงหน้า นะครับเขาเรียกว่าลักษณะของ cost plus fixed fee นะครับสัญญาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าลักษณะของ cost plus with guarantee maximum cost plus with guarantee maximum แปลว่า cost plus with guarantee maximum เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับสัญญาแบบ cost plus fixed fee ก็คือ owner หรือเจ้าของงาน จะจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงทั้งหมด นะครับ ให้กับผู้รับเหมาค่าของค่าแรงที่เกิดขึ้นจริง เราจะจ่าย ค่าวัสดุค่าแรงทั้งหมด บวกกับ fixed fee ที่มีการตกลงกันไว้ล่วงหน้า นะครับ ก็คือ 3 กับ 4 แทบจะเหมือนกัน 3 กับ 4 ต่างกันตรงที่ สัญญาแบบที่ 4 มันมีการการันตี maximum price ว่า ถ้าโครงการก่อสร้างนี้นะครับถ้าเป็นสัญญาแบบที่ 4 จะมีการการันตีเลยว่าโครงการก่อสร้างนี้งบประมาณในการก่อสร้างรวมจะไม่เกิน 6 ล้านบาท ก็คือมีการการันตี maximum price ว่าจะไม่มีทางเกิน 6 ล้านบาท ถ้ามันเกินจาก maximum price ที่การันตี ผู้รับเหมาจะต้องรับผิดชอบส่วนเกินจาก maximum price ที่การันตีนั้น นั้นสัญญาแบบที่ 3 กับ 4 เหมือนกัน ต่างกันที่สัญญาแบบที่ 4 จะมีการการันตี maximum price เอาไว้ โดยที่ผู้รับเหมาจะต้องรับผิดชอบ ถ้าค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นในโครงการนั้น มันสูงจากราคาสูงสุดที่ผู้รับเหมาการันตีเอาไว้ นะครับพูดง่ายๆคือถ้าการันตีไว้ 6 ล้าน ถ้าค่าก่อสร้างจริงออกมาเกิน 6 ล้าน แปลว่าผู้รับเหมารับผิดชอบ นะครับ นั่นคือสัญญาแบบที่ 4 เพราะนั้นเราจะดูรูปแบบสัญญาหลักๆ 4 สัญญานี้ นะครับ มาดูสัญญาแบบแรกก่อนนะครับ สัญญาแบบแรกเราเรียกว่า lump sum contract นะครับ ลักษณะของ lump sum contract หรือสัญญาแบบเหมารวมเนี่ยมันเป็นสัญญาซึ่งเขาเรียกว่า สัญญาที่เราใช้กันทั่วๆไป นะครับมันเป็นสัญญาที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ลักษณะของเหมาเลยทั้งโครงการ เช่น เจ้าของงานนะครับ เช่นผมจะสร้างบ้านอย่างที่เราบอก สมมติว่าผมจะสร้างบ้านนั้นผมนะครับ ผมมีแบบก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แน่นอนมันเป็น design bid build ลักษณะนี้ นะครับเป็น design bid build นะครับ ผมว่าผมมีแบบก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปให้ผู้รับเหมา ผมก็บอกว่าให้ผู้รับเหมาดูแบบก่อสร้างของผมแล้วบอกว่า ลองคิดมาซิว่าสัญญาแบบโครงการนี้เนี่ยจะเหมารวมก่อสร้างทั้งหมดกี่บาท จริงๆในทางปฏิบัติเนี่ยในทางปฏิบัตินะครับ ผู้รับเหมาจะเอาแบบจากเราไปถอด BOQ ดูรายการงานดูปริมาณงานแต่ละรายการนะครับคำนวณต้นทุนค่าแรงค่าของแต่ละรายการ ทำมาเป็น BOQ รายละเอียดทั้งหมด นะครับ แล้วก็ มีราคารวมทั้งโครงการ นะครับ เวลาที่เราจ้างผู้รับเหมานะครับ เราก็จะจ้างที่ราคารวม สมมติว่าจาก BOQ ที่คำนวณมาแล้วราคารวมเท่ากับ5ล้านบาท นั่นแปลว่าเวลาที่เราจ้างเหมาเขาเราบอกว่าโอเคเหมารวมทั้งโครงการเท่ากับ5ล้านบาท ผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบหมดทั้งค่าของค่าแรงที่เกิดขึ้น ลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็นสัญญาแบบ lump sum contract นะครับ เพราะฉะนั้นพอผู้รับเหมาสัญญาแบบนี้ผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อก่อสร้างให้เสร็จตามแบบก่อสร้างและรายละเอียดในขอบเขตงานในสัญญาทั้ง นะครับเหมาไว้เลยทั้งก้อนเท่ากับเท่าไหร่ ถามว่าข้อดีข้อเสียของสัญญาแบบนี้คืออะไร อาจารย์ต้องบอกว่าเวลาที่เราดูข้อดีข้อเสียของสัญญาก่อสร้างนะครับ ให้เราดูจากทั้งสองมุมมอง นะครับ ดูว่าข้อดีข้อเสียของสัญญาจากมุมมองของ owner แล้วจากมุมมองของผู้รับจ้างคือ contractor มันแตกต่างกัน นะครับแล้วมาดูก่อนว่าสัญญาแบบ lump sum contract นะครับ ในมุมมองของเจ้าของงาน พูดง่ายคือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของงาน นะครับ สัญญาแบบ lump sum contract มีข้อดีอย่างไร ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของงานนะครับสัญญาแบบ lump sum contract มีข้อดีก็คือ1นะครับเจ้าของงานไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงโครงการ นะครับเจ้าของงานไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงโครงการความเสี่ยงอะไรครับอาจารย์ ความเสี่ยงทั้งหมดว่าจะเป็นเรื่องของถ้าว่าค่าวัสดุขึ้นราคา ถ้าค่าเครื่องจักรค่าแรงขึ้นราคาต่างๆเจ้าผู้รับเหมาผรมย่อจากว่าผู้รับเหมานะครับผรมย่อจากว่าผู้รับเหมา ถ้าค่าของหรือค่าแรงขึ้นราคาในระหว่างที่ดำเนินโครงการนะครับผู้รับเหมาจะเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้แบกรับความเสี่ยงทั้งหมดนะครับนั่นคือข้อดีของสัญญาแบบเหมารวม นะครับ ถามว่าแล้วสัญญาแบบนี้มันมีข้อเสียยังไง นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง